มื้อนี้พาทุกคนมาเที่ยวชม ปราสาทนางพญา ปราสาทขอมโบราณแห่งเดียวของอำเภอบุณฑริกนะครับ ถ้าเรามาจากเดชนะครับเราสิได้เลี้ยวขวาตรง แยกบรรจงเจริญนะครับ ถ้าตรงไปเมื่อกี้เข้าบุณฑริกนะครับ เลี้ยวเข้าไปประมาณห้ากิโลนะครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดเห็นป้ายนะครับ นี่คือเขามาผิดนะครับ บ่ต้องเลี้ยวเข้าวัดนะครับ ให้ตรงไปเลยนะครับ นี่เขามาในวัดนะครับ วัดก็ชื่อคล้ายๆกัน นะครับ ให้ตรงมาจนฮอด สระใหญ่นะครับ สระใหญ่ ประมาณคร่าวๆก็ประมาณ สิบไร่ได้ครับ นะครับ คาดการณ์นะครับ สำหรับ ปราสาท ธาตุนางพญานี่นะครับ สมโภชไป เมื่อวันที่สิบสาม มกราคม หกเจ็ดนี่เองนะครับ มื้อที่เฮามานี่ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด มกรานะครับ ก็สิยังเห็นในส่วนของ สิ่งก่อสร้างที่อยู่ใน พิธีนะครับ พิธีสมโภชนะครับยังสิมี ฟ้อนเข้านะครับเดี๋ยว สิได้เห็นทางในนะครับ มาในช่วง บ่ายสี่โมงนะครับ แดด นี่เฮาเข้ามาทางด้าน ทิศตะวันออกนะครับแดดสิเข้ามา เข้ากล้องพอดีนะครับ ในตอนที่เข้ามากะมี ชาวบ้านนะครับ แถวนั้นนะครับก็มา ไหว้ขอพรคือกันนี่ครับสิ่งก่อสร้าง อ่าเป็นโครงไม้นะครับ อยู่ใกล้ๆของ กับพระธาตุนะครับ นะครับนี่ครับประตูเข้า ด้าน ทิศตะวันออกนะครับ ตามที่ กรมศิลปากรเขียนไว้ครับ ประตูอีกสามด้านนะครับ เป็นประตูหลอกนะครับ สำหรับกำแพง เป็นว่ากำแพงแก้วนะครับ ความสูงประมาณ สามเมตรได้ครับ ด้านบนนะครับ เป็น แผ่นคล้ายๆ กีบขนุนนะครับวางด้านบน กำแพงนะครับ ด้านข้างนะครับมีกอง เป็นหิน นะครับ เป็นหินทรายน่าจะเป็นหินทรายครับกองอยู่ด้านข้างอาจจะเป็นที่พัง จาก ตัวปราสาทนะครับ ด้านหลัง นะครับ มีศาลนะครับ ก็ชาวบ้าน เอิ้นว่าศาลปู่ลำดวนนะครับ อันนี้ก็บ่แน่ใจนะครับ ข้างๆกัน นะครับ มีการปลูกดอกไม้นะครับด้านหลังไปสุดๆอีหลีมี สระน้ำนะครับ มีบัวอยู่นะครับ แล้วก็ มีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำสำหรับผู้ที่มาเยี่ยมชม แล้วก็ มาสมโภชนะครับในวันที่สิบสามที่ผ่านมา นี่ครับ โดยโดยรวมของด้านหลังนะครับ ด้านหลังปราสาทนางพญา นะครับ ส่วนตัวผมนะครับ บ้านอยู่เดชอำเภอเดชอุดมครับเดินทางมาแค่ สามสิบนาที ก็ถึง ตัวของพระธาตุแล้วนะครับ รอบๆนะครับ มีการปลูกต้นคูน นะครับ นี่ฝั่ง กำแพงแก้วฝั่งทิศเหนือนะครับก็สิมี ไอ้แผ่นคล้ายกีบขนุนนี่หลุดไปแน่นะครับ ตอนนี้เฮาย่างวนก่อนนะครับ เป็นหินศิลาแลงนะครับ กำแพงหินศิลาแลง ส่วนตัวผมไป ปราสาทนะครับ มาแล้วสองหม่องนะครับใกล้ๆกัน ที่ ปราสาทบ้านเบญครับ ปราสาททองหลางนะครับ พอลงคลิปสอง สองปราสาทนั้นแล้วนะครับ มีคนคอมเมนต์ว่า อ่ามีอีกหม่องหนึ่งที่ เกี่ยวโยงกันนะครับก็คือปราสาท นางพญานะครับ เมื่อนี้ก็เลย มีโอกาสมาพอดีนะครับ นี่ครับ กรมศิลปากรเฮ็ดป้ายไว้นะครับ ก่อนสิเข้าด้านใน มีป้าย ให้ถอดรองเท้านะครับ ไปสิเข้าไปด้านในนะครับถอดรองเท้าไว้ ก็ รอนะครับรอจน คนออกมาเบิดนะครับ นี่ รถของ พี่น้องที่มามือเดียวกันนะครับ ด้านหน้าฝั่งข้ามทางไปพุ่นนะครับปลูกข้าวโพด เอ่อ เฮามาช่วงนี้ครับ ใบไม้หล่นเบิดครับ บ่บ่แน่ใจว่าต้นหยังครับเป็นต้นพะยอมบ่นะครับมีร่วง เป็นดอกน้อยๆร่วงลงมานะครับ นี่ครับ โครงสร้าง ในงานสมโภช ที่ผ่านมาประมาณ สิบกว่ามื้อนะครับ เป็นฟางข้าว นะครับมัดมา ยังมีตกแต่งนะครับ ทั่วไป ต่อไปมุดนะครับ ลองย่างเข้าไปเบิ่งนะครับเป็นซุ้มที่ เฮ็ดจาก หินทรายนะครับ สีชมพูอมม่วง สำหรับประวัติของ ปราสาทนางพญานะครับ สร้างในพุทธศตวรรษที่สิบหกถึงสิบเจ็ดนะครับ เป็นเทวาลัยในศาสนาพราหมณ์ ในวัฒนธรรมเขมรนะครับ มีลักษณะ ผังสิ่งก่อสร้างเป็นปราสาทหลังเดียว สร้างหันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีกำแพงล้อม ทางทิศเหนือนอกกำแพง มีสระขนาดใหญ่นะครับ คล้ายกับปราสาทหลุมพุกนะครับ ที่ตำบลกันทรารมย์ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับคร่าวๆมีไทยออกมาจากตรงที่มีพระพิฆเนศนะครับ เบิ่งความสมบูรณ์ของกำแพงนะครับ ความสมบูรณ์ของกำแพงแก้ว อ่า แดดบ่ายครับ เข้ากล้องพอดี ความสูงประมาณ สามเมตรนะครับ เบิ่งความสมบูรณ์ของด้านหลังครับ ด้านหลังนี้ถือว่ายังสมบูรณ์แฮงนะครับ ด้านหลังของกำแพง กำแพงด้านหลังนะครับ อ่า ด้านบนนะครับ ได้พังไปแล้วนะครับ พระพิฆเนศที่อยู่บนปราสาทนะครับ คาดว่าสิเอามาใหม่นะครับ ในขณะที่กำลังถ่ายอยู่นะครับ ก็มีนกตัวหนึ่งบินฮ้องมานะครับ พอมาถึงบินมาถึงจุดที่ผมยืนอยู่นะครับ ก็บินหลบกลับนะครับ นะครับ ก็เฮ็ดให้แปลกใจหน่อยหนึ่งนะครับ อ่า สำหรับปราสาทนางพญานะครับ เป็นหนึ่งในหกปราสาทขอมโบราณในอุบลนะครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ